สัตว์เชี่ยอะไรวะโคตรสนุกเลย
โคตรชอบ
ก็อยากเล่นว่ะ
โหลดเนี่ย
ไม่โทรศัพท์อยู่บ้านมึงไม่กัดหำช้างวะ
กัดไม่ได้มันสูง
กูอยากช้าง ขี้ช้างเอ้ยกูเคยเห็นขี้ช้างกูเอาลุงตู่ได้ไหม
เพิ่มนี่ไงตัวเนี้ย
ตัวเหี้ยเหรอ
นี่ไงตัวเนี้ย
เอ้ยไอ้เปาเอาตัวเหี้ยมา
เพิ่มช้างให้เลย4 ตัว
อุ้ยเหี้ย จะรอดอยู่เหรอวะ
นี่ไง4 ตัว
ไอ้ตู่ ไอ้ตู่โดนย่าไปแล้ว ไอ้ตัวดึงกับกินหำลุงตู่ ไอ้งาบ งาบมันดีช้าง โอ้ ไอ้หมูป่าแม่งไม่รอดว่ะ
เงี้ยว มันตายทุกตัวเลือดไม่เยอะหรอก เอาตัวเหี้ย
อาเบลีไอ้เปาเมื่อกี้เจอตัวที่มันปิวเบาหันไปข้างบนมันนะ
ตัวเหี้ยเขาตายแล้วอ่ะ ลายแบบนี้เหรอ
เออไอ้เหี้ย
มันเป็นลายงู
เล่นอยู่นี่ก่อนว่ะ กระเป๋าไว้บนรถเนาะ
ป้าไปเอาโทรศัพท์อยู่บ้าน
อันเงินส่งไปเอาในทั่วน่ะ
วันที่ไอ้ปอใส่ถุงมือแม่งทำนิ้วกลางโคตรน่ารักเลย เอาไป เฮ้ย
ดูกระเทยตัวเทย
เดี๋ยวไม่ใช่ว้า
แฟนใครนะ
ว แฟนกูลี่
อ๋อแฟน
รถยางแบนรถยางแบน
ดูกล้องใหญ่ดิ ดูกล้องใหญ่ดิ ดูนี่ <laughs> ขบวนงูเต็มเลย นี่นิ้วกลาง บิน บินสิ มันกระโดดปุ๊บเอื้อโดนพัดแล้ว โอ้
ฮะ
ปิ้งจระเข้
ไอ้เราดูคลิปนี้ไหม ไม่
ไม่
ตอนจบคลิปก็ตลกนี่
ไม่ตลก
เอากูชอบ
ไม่ชอบ
แม่มันค่านี่ ตอนไหนวะ ไหนวะตอนที่อาจารย์คนเสื้อขาวมา ไหนวะตลกเลยนี่ไงนี่ไงตอนนี้แหละดู นี่ดูเสียงนะดูเสียงก็ตลกเลยก็ชอบ เดี๋ยวนะ นี่มีผีตัวดำมากเลย ไอ้เหี้ยไม่โคตรตลกเลย ตลกเลย
ไม่ตลก
แต่กูชอบ
ชอบคนเดียวเลย เนี่ยเป็นไงนี่ครับ
เอ้าไหนว่าไม่หัว
โอ้มึงหัวให้กูตลก หนึ่งต้นไม้อ่ะได้ปะ ต้นไม้นะต้นไม้
หนัง
ฟวยฟวยฟวยอะช่วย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 นี่ไง
นี่ตอนจะจบด้วยนะ นี่ดูตอนนี้เลย
เฮ้ยมีคนเล่นหัดเอาบีไหมเปิดดูหน่อย ไม่มีเหรอ หรอ หรอ